ความทรงจำของมนุษย์เราทุกคนมักจะถูกลดเลือนไปด้วยกาลเวลา วัย หรือโรคภัยไข้เจ็บ สภาวะสมองขาดเลือด ความเครียด ความเร่งรีบ และหน้าที่การงาน พบอาการสมองอ่อนล้า เฉื่อยชา ความจำถดถอย พฤติกรรมและอารมณ์แปรปรวน หลงหลงลืมลืมมาหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ดีเบรม อาหารเสริมบำรุงสมอง เสริมระบบประสาท ผลิตจากสารสกัดจากพืชพรมมิที่ชาวอินเดียใช้เป็นยาแผนโบราณมามากกว่า สามพัน ปี นำมาวิจัยสู่สุดยอดผลิตภัณฑ์แห่งนวัตกรรม ดีเบรม ช่วยฟื้นฟูสมองให้ความจำดีขึ้น ทั้งในระยะสั้น ระยะยาว ลดความเสี่ยงจากโรคอัลไซเมอร์ เกิดจากความผิดปกติของสมอง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับฟัง บำรุงระบบสายตา บำรุงสมอง เสริมสติปัญญา เพิ่ม ไอ คิว มีสมาธิในการเล่าเรียน เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย นักเรียน นักศึกษา วัยทำงาน และผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการจดจำ ผ่านการตรวจสอบจากองค์การอาหารและยา อาหารเสริมบำรุงสมองจากธรรมชาติ ดีเบรม ดีจริง เห็นผลจริง สำหรับทุกคนในครอบครัว